ขอย้ำทุกคนก่อนว่าคลิปนี้เป็นคลิปเกริ่นนะครับผมอยากดูคลิปเวอร์ชั่นเต็มลงไปแล้วนะคลิกลิงก์ตามบนหน้าจอนี้ได้เลยเพราะเราย้ายการรายงานข่าวประจำวันเนี่ยไปอีกช่องหนึ่งแล้วก็เรียกได้เลยว่าไม่หลาบไม่จำจริงๆนะครับผมก็คนมันอยากจะมีเรื่องนะสำหรับการโจมตีประเทศเยเมนซึ่งหน้าในเวลาปัจจุบันนี้นอกจากอิสราเอลแล้วสหรัฐแล้วพันธมิตรอย่างสหราชอาณาจักรก็หันหน้ามาโจมตีประเทศเยเมนอย่างค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็ถี่ขึ้นเรื่อยๆผสมผสานไปกับการโจมตีของอิสราเอลก็เรียกได้เลยว่าทุกๆสิบวันต้องมีให้เห็นอย่างต่อเนื่องนะครับผมแต่การโจมตีทุกครั้งเราก็ต้องใช้คำว่าเป็นการตอบโต้ของอิสราเอลก็แล้วกันนะเพราะช่วงหลังๆมานี้หากกลุ่มกบฏฮูตีไม่มีการส่งโดรนเข้าไปโจมตีหรือยิงขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงเข้ามาสู่ประเทศอิสราเอลอิสราเอลก็จะไม่ส่งกองทัพข้ามน้ำข้ามทะเลไปโจมตีมากกว่า สองพัน กิโลเมตรทิ้งระเบิดที่ประเทศเยเมนอยู่แล้วแต่มันก็ไม่ไหวนะครับผมเมื่อช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้กลุ่มกบฏฮูตีเขาก็เปิดหน้าแรกเหมือนเดิมและมันก็เจ็บตัวหนักเหมือนกับทุกๆครั้งโดยเมื่อในช่วงของวันที่สิบมกราคมซึ่งการโจมตีของอิสราเอลในครั้งนี้ถือเป็นการประเดิมในช่วงของปี สองพันยี่สิบห้า เป็นครั้งแรกเลยนะโดยมีการรายงานว่ากองทัพอิสราเอลได้สั่งให้มีการขนเครื่องบินรบเนี่ยทั้งเครื่องบินบรรทุกน้ำมันและเครื่องบินขับไล่มากกว่า ยี่สิบ ลำรวมถึงเครื่องบินลาดตระเวนสอดแนมขั้นสูงแบบตรวจจับบนภาคพื้นดินเข้าไปปฏิบัติการภารกิจโจมตีทิ้งระเบิดใน